จาก Camry โฉมนี้บอกเลยว่าสุดคุ้มคุณพี่ไมล์ 78,000 รถปี 2021 จดปี 22 ราคาหายไปเกือบ 600,000 นะคะเป็น Minor Change แล้วคุณพี่ 2.5 ตัวสปอร์ตนะคะตัวน้ำมันล้วนนะบอกเลยว่าใครที่หารถหรูไว้ใช้งานได้ไมล์น้อยปีใหม่ๆแบบนี้นะคะไม่ควรพลาดรายละเอียดในคลิปเต็มคลิปนี้คุณพี่ขาบอกเลยว่าตอบโจทย์สายรถ Camry สุดๆ ไปชมคลิปเต็มได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านทุกคนเลยนะคะ สวัสดีพี่ๆ FC น้องอันอันพอโต้ทุกท่านทุกคนด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับพี่ๆเข้าสู่ช่องอันอันรถเก๋งเกรดเอนะคะสำหรับวันนี้พบเจอกันอีกแล้ว หนูนำรถเข้าใหม่ตัวใหม่ตัว rare โฉม minor change มาให้ดูกันคุณพี่ขาสำหรับคันนี้บอกเลยนะว่าความคุ้มค่าคุ้มราคาที่พี่ๆจะได้ไปคือไมล์เพียงแค่ 78,000 กิโล ราคาหายไปเกือบ 600,000 บาทนะคะคันนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ประมาณ 1,475,000 วันนี้เหลือเพียงแค่ 899,000 บาทนะคะกับ New Toyota Camry 2.5 ตัวสปอร์ตนะคะเป็นโฉม Minor Change ปี 2021 จดทะเบียนปี 22 คุณพี่คะเลขไมล์ 78,000 กิโล เดิมโรงงานสภาพตัวรถสวย รถประวัติศูนย์ปลดระวางแค่มือเดียว ความคุ้มค่าคุ้มราคามีมาให้ครบจบในคลิปนี้คุณพี่เดี๋ยวพาไปชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติม ใครที่อยากมาดูรถตัวจริงอยากมาลองขับมาลอง test ได้นะคะพี่ๆโทรเข้ามาก่อนได้ 0918820616 หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะทักไลน์โทรเบอร์มาได้ ยินดีให้บริการมากๆ พี่มาดูคันนี้จะได้เป็นสี brown นะคะหรือว่า metal grey นั่นเองนะคะคันนี้สวยมากๆ ภายในได้เป็นสีเบจบอกเลยว่าคุมโทนมาแบบมินิมอลสวยเดิมโรงงาน ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลน LED ไฟเลี้ยว ไฟหรี่ ไฟ daytime มีมาให้ครบนะ เป็นแบบ LED ไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็น Full LED คุณพี่คันนี้ได้เซ็นเซอร์ 2 ตำแหน่งด้านหน้า ป้ายทะเบียนได้ตามนี้เลยเป็นกรุงเทพมหานครเหลี่ยมสันคมบอดี้เดิมหมดไม่มีร่องรอยแดงสิ้น สกงสเกิร์ตนะคะคันนี้เดี๋ยวมีเก็บงานให้เนาะอาจจะมีเก็บสีงานสเกิร์ตด้านหน้านะคะตอนนี้อาจจะครูดขูดฟุตบาทมา แต่ว่าไม่ได้โดนหนักเข้าคัสซีเข้าโครงสร้างแน่นอน นี่คือสภาพรับเข้านะคะ สภาพสวยแบบนี้บอดี้ไม่มีงานไม่มีง้างนะ แค่มีรอยเก็บงานด้านหน้าปกตินะคะคันนี้ ได้ในส่วนของบอดี้ด้านข้างแนบๆชิดๆแบบนี้ ฝากระโปรงเดิมโรงงานเหลี่ยมสันคมบอดี้นะคะเวลาที่มันโดนในส่วนของแสงนะคะคันนี้คือสวยมากๆ โดนแสงแล้วสะท้อนสวยมากๆนะคะ มุมเมิมทุกอย่างเดิมหมดนะคะ แม็กล้อแม็กอลลอยเดิมนะคะคันนี้เป็นแม็กขอบ 17 เดิมโรงงานคุณพี่ซีรีส์ยาง 215/55 R17 นะคะยางยาโกฮาม่าปี 2024 นะ ถือว่าวิ่งได้อีกยาวนะคะวิ่งได้อีก 10,000-20,000 กิโลเลย ดิสเบรก4ล้อโช้คอัพซุ้มล้อสภาพเดิมโรงงานนะคะ สีสันผิวพรรณเหลี่ยมสันคมบอดี้ด้านข้างนะคะนี่มาเดิมมาสวยนะคะไม่มีกับสีทำสีมาแน่นอนนะกระจกนะคะมีร่องรอยเล็กน้อยเนาะอันนี้อาจจะเบียดมาเดี๋ยวเราเก็บงานให้เพิ่มเติมนะคะ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ ได้ blind spot monitor มาให้ในตัวเรียบร้อย และก็มีไฟเลี้ยวมาในตัวด้วยนะคะคันนี้มือเปิด Smart Entry Keyless กระจกเดิมโรงงานนะคะสภาพสวยสภาพตัวแม็กมาเดิมๆแบบนี้เลย อันนี้แจ้งก่อนนะว่าคือสภาพเพิ่งรับเข้านะคะยังไม่ได้เก็บงานทำสปาแต่อย่างใดเส้นสายขอบเหลี่ยมรายประตูจะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะคะ นี่การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้นะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าด้านในนะคะพี่ๆปรับเอนสำหรับตัวเบาะของผู้ขับและผู้นั่งโดยสารด้านข้าง และมาในส่วนของปรับเอนหลังได้ด้วยนะคะมีปุ่มดันหลังมาให้เตรียมสันคมบอดี้หัวน็อตมอกเดิมโรงงานทุกจุดเดิมสภาพสวยแบบนี้เลยนะคะเอาไปใช้งานกันได้ยาวๆนะ กระจกนะคะเซ็นทรัลล็อกกระจกนะแล้วก็ปรับในส่วนของกระจกไฟฟ้ามองข้าง กระจกเนี่ยจะออโต้มา1บานนะคะ นอกนั้น manual หมดเลยนะ ถ้าโฉมนี้นะคะ หัวน็อตกิฟกริปเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยใดทั้งสิ้นนะ การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้ traction control นะคะ ล็อกล้อกันล้อสะบัดกันเลื่อนถลายมีมาให้ ฝาเปิดน้ำมัน เปิดฝาท้าย Engine Start Stop นะคะ ปรับอากาศช่องลมแอร์มีมาครบ พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัย multifunction โฉมนี้จะไม่มีในส่วนของเกียร์ Paddle Shift มาให้นะคะ จะรองรับในส่วนของรับโทรเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงให้นะคะ shift หน้าจอได้นะปรับเซตมาหน้าจอได้สั่งการด้วยเสียงได้ ก็จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ7 speed แอร์แบ็กรอบคัน7ใบนะคะเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮนะขออนุญาตสตาร์ทเครื่องยนต์ให้พี่ๆดูนะคะในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ เป็นตัวน้ำมันล้วนนะคะคุณพี่นะคันนี้ไม่ได้เป็นไฮบริดนะ 2.5 ตัวสปอร์ตนะคะนี่ ดูเลยนะเลขหน้าปัดเรือนไมล์เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ Parking เปิดใช้งานนะ Parking Sensor แจ้งเตือนก่อนการชน 78,220 กิโลเมตรนะคะ Blind Spot Monitor เปิดใช้งาน อันนี้เป็นไมล์แท้ไมล์เดิมโรงงาน รับประกันโครงสร้างตัวรถให้ 899,000 เอาไปใช้งานกันต่อได้ยาวๆ คุณพี่ หน้าจอกลางทัชสกรีนนะคะคันนี้ รองรับในส่วนของ Android Auto Apple CarPlay นะคะ เชื่อมต่อ USB นะคะ UAX ได้ Bluetooth ได้ สั่งการด้วยเสียงได้นะคะ เป็นจอสัมผัสแบบนี้กดใช้งานได้ปกติเลยนะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้หมดนะคะ เปลี่ยนคลื่นเปลี่ยนโหมดเปลี่ยนเพลงได้นะ เป็นจอที่นูนออกมาจากตัวรถแล้วเรียบร้อยนะ ถ้าเป็นโฉมที่เป็นโฉม new จอเขาจะอยู่ในตัวของคอนโซลด้านหน้าแบบนี้ แต่ตัวนี้จอจะยกขึ้นและนูนออกมานะคะ เป็นจอสีเหมือนกันนะแอร์ออโต้แยกโซนอิสระซ้ายขวามีลมเย็นลมร้อนให้นะคะ นี่กดออโต้แบบนี้ได้เลย ปรับระดับได้ มีทั้งลมเย็นลมร้อนให้นะคะ เพิ่มลมแอร์ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็น power outlet กับ USB ให้นะคะ2ตำแหน่ง มี wireless charge มาให้นะคะแล้วก็ช่องเก็บสัมภาระด้านในด้วย เกียร์ออโต้นะคะช่องวางแก้วน้ำ2ตำแหน่ง กุญแจ Smart Entry Keyless ที่พักแขนกว้างมากๆมีช่องเก็บสัมภาระให้ด้านในนะคะกระจกตัดแสงได้เป็นแบบออโต้มีช่องเก็บแว่นให้นะคะ ไฟเก๋งติดปกติไม้ 78,000 ราคาคุณพี่ราคาดีๆนะหายไปนะคะ 575,000 บาทแล้วเรียบร้อยนะคะคันนี้ประมาณ 550,000 นะคะ สวยมากๆเดิมสุดๆนะคะสวยคอนโซลสะอาดสะอ้านน่าใช้งานสีเบจ two-tone ตัดมาแบบนี้บอกเลยว่าการันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้ใครสนใจเนี่ยช่องทางการติดต่อหนูขึ้นให้รีบโทรเข้ามา 0918820616 หรือว่าจะเป็น Line AUN19Z ติดต่อสอบถามรายละเอียดตัวรถได้เลยนะคะฟรีดาวน์จัดเต็มได้ผ่อนเดือนละ 15,000 บาท นี่ตอนที่2นะคะยางทุกอย่างอยู่ครบนะพรมยางซีลยางกระแทกลำโพงข้างประตูที่พักแขนกั้นกลางเบาะสภาพสวยๆเดินได้มาเป็นสีน้ำตาลนะคะเหลือทำความสะอาดภายในมีจุดชาร์จ USB มาให้พร้อมกับจุดปรับอากาศลมแอร์นะคะ สวยสภาพเดิมโรงงานการันตีโครงสร้างเดิม body เดิมหลังคาสะอาดสะอ้านไม่มีร่องรอยเจิมมาแน่นอนนะเบาะด้านหลังเนี่ยสภาพสวยแบบนี้เลยกริบๆและก็ในส่วนของม่านข้างได้เป็นแบบ manual ม่านหลังเขาจะเป็นแบบไฟฟ้านะคะคุณพี่สภาพดีมากไมล์ 78,000 ย้ำอีกรอบนึงปี 2021 จดปี 2022 ราคาอยู่ที่ 899,000 นะคะไฟท้ายเป็นแบบ Full LED นะคะเซ็นเซอร์ 4 จุดกล้องถอยหลังเดิมโรงงานนะคะคันนี้ กล้องถอยหลังเดิมโรงงานนะคะคันนี้สเกิร์ต body เหลี่ยมสันคมทุกอย่างมาเดิมหมดเลยนะคะไม่มีร่องรอยแรงสิ้นนะคะไฟเบรกทับทิมนะสภาพเดิมโรงงาน โคมไฟด้านท้ายไม่มีร่องรอยแตกร้าวลายงากระจกเดิมรอบคันติดระบบไร้ฟ้าไร้หมอกมาให้มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ที่เป็น LED หลังโค้งหลังคาด้านบนสะอาดสะอ้านคุณพี่ขาไม่มีตีลังกานะไม่มีร่องรอยนะคะใครที่หาไว้ใช้งานคุ้มแน่นอนคันนี้มาจัดได้เลยนะคะเอาไปผ่อนกันยาวๆเดือนละ 15,000 บาทเท่านั้นนะคะ พลาสติกครอบคานทุกอย่างอยู่ครบนะคันนี้ไม่มีหัวน็อตโดนขยับมาแน่นอนนะคะรางน้ำเม็ดอาร์คทุกอย่างสภาพคงเดิมฉนวนกันความร้อนด้านหลังอยู่ในสภาพแบบ 100% เลย ซีลเดิมๆนิ่มๆนะคะการันตีโครงสร้างเดิม body เดิมให้ทุกจุด ใครที่หาไว้ใช้งานหนูบอกเลยว่าอย่าพลาดคันนี้มีเข้ามาคันแรกด้วยตั้งแต่ที่หนูมาทำงานอยู่ที่นี่นะคะ ชุดแม่แรงยางอะไหล่นะสภาพสวยสปอนเม็ดอาร์คทุกอย่างเดิม แม่แรงยางอะไหล่นะคะตัวนี้ก็มียางอะไหล่มาให้เนาะซีลราดทางยางมะพร้าวตำแหน่งเดิมเหลือแค่ทำความสะอาดเท่านั้นนะคะคุณพี่อย่างที่แจ้งเลยนะว่ารถเพิ่งเข้านะคะ นี่ใครที่อยู่ใกล้ๆนะคะ77 จังหวัดนะคะในกรุงเทพมหานครในประเทศไทยขออภัย77 จังหวัดในประเทศไทยไม่สะดวกมาดูรถด้วยตัวเองไม่สะดวกเซ็นไฟแนนซ์ด้วยตัวเอง บอกได้เลยนะคะโทรเข้ามาทักเข้ามาหนูมีบริการวิ่งเซ็นไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านคุณพี่เตรียมแค่เอกสารไว้พอนะคะคันนี้ขอรายได้ที่ 30,000 บาทขึ้นไปอายุงานเกินปีไม่ติดวัดแบล็คลิสต์บูโรมาจัดได้เลยไม่ต้องเอาค้ำไม่ต้องเอาผู้ร่วมมารับรถภายใน 3 วันนะคะใครสนใจช่องทางการติดต่อน้องอันอันขึ้นให้ตรงหน้าจอโทรเข้ามาได้ทักเข้ามาได้ตลอดเวลาไม่ติดธุระใดๆทั้งสิ้นรอรับสายได้นะคะ เรียมสั้นคมหัวน็อตซุ้มเสาบีให้ดู สภาพสวยสภาพกริปเดิมโรงงานนะคะนี่ แผ่นเพจเลขเครื่องเลขถังตรงเช็คตรวจสอบประวัติได้นะคะการันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมให้อีก1คันแม็กอัลลอยเดิมไม่มีร่องรอยยางใหม่ๆทั้ง4เส้นนะคะมาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันค่ะคุณพี่คันนี้ต้องบอกเลยว่าห้องเครื่องนี้ไม่ต้องพูดถึงน่าจะฉ่ำสวยมากๆนี่นะคะ คันนี้เป็นเครื่อง4สูบ16วาล์วบล็อกเดิมโรงงานนะคะ209แรงม้านะคะ250แรงบิดนิวตันเมตรนะคะคุณพี่การันตีโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมหัวน็อตแท่นเครื่องสภาพแห้งๆแบบนี้ ไม่มีร่องรอยขยับแม้แต่จุดเดียวนะคะกระโหลกซุ้มล้อไม่บิดเบี้ยวไม่ผิดรูปนะ ไฟหน้าเดิมโรงงานไม่มีโดนงัดโดนแงะหัวน็อตไฟไม่เคยโดนแกะโดนเกลานะคะสำหรับของเหลวสายพาน timing กรองอากาศแบตเตอรี่ทุกอย่างเราดูแลให้หมดนะคะ การันตีให้ทุกจุดตรวจรถให้274จุดก่อนจัดไฟแนนซ์ กระโหลกซุ้มล้อไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีผิดรูปนะคะหัวน็อตฝากระโปรงยันขึ้นไปเลย สปอตเม็ดอาร์ครูกลมนะคะพลาสติกนะคะทุกอย่างอยู่ครบสติกเกอร์เหรียญบาทพลาสติกกันกระแทก ยางกันกระแทกเดิมๆฉนวนกันความร้อนอยู่ในสภาพแบบ 100% ไม่มีตกท้องช้าง ซีลเดิมๆเรดอาร์ครูกลมสวยๆหัวน็อตกิบกริปนะหัวน็อตโช้คเดิมๆ หัวน็อตฝากระโปรงเดิมนะคะคันนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์สายรถหรูแบรนด์หลักเครื่องแรงอึดทนทานนะคะศูนย์บริการทั่วประเทศราคาดีหายไปแล้วมากกว่า 500,000 กว่าบาทแน่นอนนะคะใครสนใจนะทักเข้ามาสอบถามได้ช่องทางการติดต่อน้องอนันต์ขึ้นให้คุณพี่ค่ะ ฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะคะไม่ต้องใช้เงินออกรถได้เลยสำหรับรุ่นนี้ไม่ 78,000 กิโลราคา 899,000 บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละ 15,000 รายได้ 30,000 บาทขึ้นไปอายุงานเกินปีมาจัดได้เลย ใครสนใจเจ้าคันนี้โทรเข้ามาเบอร์ด้านล่างและไลน์ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะหนูขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยใครที่สนใจรีบทักมามีแค่คันเดียวนะตอนนี้ได้เป็นสีน้ำตาลบราวนี่แบบนี้นะคะสีพิเศษเบาะหนังด้านในเป็นสีพิเศษด้วยนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หนูด้วยสำหรับวันนี้นะคะต้องขออนุญาตลาคุณพี่ทุกท่านทุกคนไปก่อนนะถ้ามีผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะ